สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี มังกรในเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ใบนี้ได้ไพ่ เจ็ดถ้วย นะครับผมเจ็ดถ้วยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง การจับเงินในอากาศการบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ต้องแก้บนนะถ้าเกิดใครบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าได้ใบนี้ต้องแก้บน หมายถึงว่าอย่าลืม การใช้เรื่องของจิตใจสายมูหรือการที่แบบ เขาเรียกว่าเป็นไพ่ใบนี้หมายถึงเป็นการพึ่งสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่าเรื่องอำนาจลี้ลับหรือไสยศาสตร์ก็เกี่ยวเหมือนกันเพราะเป็นการที่แบบ ใช้ใจมากกว่าเรื่องของการ ยุ่งกับสิ่งที่จับต้องได้ พูดตรงๆไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเขียนโปรแกรมการทำอะไรบางอย่างที่มัน เซิร์ฟเวอร์อินเทอร์เน็ตเรื่องเกี่ยวข้องกับการใช้จินตนาการผมรวบรวมหมดเลยนะที่เกี่ยวข้องใบนี้คือเกี่ยวข้องกับจินตนาการการ create การถ่ายโฆษณานางแบบนายแบบอะไรที่แบบว่าขึ้นปกนิตยสารแต่ว่า มันไม่ใช่เรื่องของสมัยก่อนมันจะเป็นเรื่องพวกนี้เรื่องเกี่ยวข้องอะไรที่มันแบบ จับต้องไม่ได้เรื่องของศาสนาก็ด้วยเรื่องอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับนามธรรม หรืออะไรที่มันล้ำยุคล้ำยุคไปเลยอ่ะแต่ถ้าเป็นสมัยนี้มันก็ เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตพวกเกี่ยวข้องกับการใช้จินตนาการ create โฆษณา ที่ เกี่ยว YouTube TikTok อะไรพวกนี้ก็ได้นะพวกอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับพวกนี้พวกเขียนคอนเทนต์ลงอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ มันเกี่ยวข้องกับแบบนี้แต่ถามว่ามันเกี่ยวกับราศีมังกรตรงไหนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไพ่ใบนี้คือไพ่ของการที่เลือกอะไรสักอย่าง อย่างถี่ถ้วนไตร่ตรอง เห็นไหมว่าผู้ชายคนนี้ที่ยืนจ้องมองสักถ้วยและมีสมบัติเยอะแยะเต็มไปหมด จะบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นวัยรุ่น ที่ เพิ่งเปิดโลกทัศน์ใหม่ และเห็นอะไรต่างๆเต็มไปหมดเหมือนกับคนเขาเรียกว่าเข้ากรุงใหม่ๆอ่ะเข้ากรุงเทพใหม่ๆแล้วเห็นอะไรแสงสีเต็มไปหมดเลยเลยบอกว่าหลงคารมได้ง่ายจิตใจอ่อนแออ่อนไหวเลยบอกว่าบางทีต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องอ่าขอพรอะไรอย่างเงี้ยทำให้จิตใจยึดมั่นบางคนบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์งมงายอะไรเงี้ยก็มีพวกแบบนี้เหมือนกันนะผมก็ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะเลยบอกว่าบางทีทำไมไพ่ใบนี้ถึงเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าอันนี้ผมทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน เลยบอกว่า สำหรับคนที่จิตใจไม่ยึดมั่นให้พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยได้การไปบนบานศาลกล่าวบางคนก็ไม่เชื่อเรื่องบนบานศาลกล่าวแต่ผมขอพูดหน่อยนึงเลยบอกว่าการบนบานศาลกล่าวการยึดมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีอะไรทำประจำใจ เครื่องรางอะไรต่างๆแหวนเหวินอะไรอย่างนี้ หรือแหวนเพชรแหวนพลอยทำให้เรามีจิตใจที่ยึดมั่นพอเรายึดมั่นกับอะไรบางอย่างเนี่ยจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นสำหรับราศีมังกรซึ่งราศีมังกรจริงๆตามดวงแล้วเนี่ยไม่ใช่คนที่จิตใจกะโลกกะเละอ่อนแอตามดวงนะอันนี้ผมพูดตามดวงนะเลยบอกว่าบางที ราศีมังกรเนี่ยเป็นผู้ประเภทที่แบบ จริงจัง เป็นคนจริงจังเป็นคนที่แบบถ้า ทำตามระเบียบวินัยหรือว่า ยึดมั่นกับอะไรแล้วเป็นคนที่ยึดมั่นมากและ ทื่อๆแข็งๆแล้วก็ทำไป ตามกิจวัตรประจำวันแบบน่าเบื่อเรียบง่าย เลยบอกว่าบางทีไพ่นี้คือหมายถึงถ้าเขามีอะไรที่มันทำทำเป็นปกติอยู่ทุกทุกวันแล้วเนี่ยเขาจะทำเป็นกิจวัตรเฉยๆของเขาเลยเช่นกินข้าวไข่ดาวข้าวผัดกะเพราเขาจะกินแบบนั้นทุกๆวัน นี่คือพื้นดวง อ่าและทายอะไรได้อีกผมพูดพื้นดวงก่อนนะจะพูดถึงดวงจรไพ่ใบที่สองไพ่ใบที่สามไพ่ใบที่สี่ก็จะพูดถึงอดีตปัจจุบันอนาคตแล้วเราก็ค่อยๆทำนายกันไปแล้วบางทีราศีมังกรเนี่ยจะบอกว่า ราศีมังกรเป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า อ่าเขาผมใช้คำนี้นะว่าเก่ง ในเรื่องของการทำอะไรบางอย่างที่มัน create มีไหวพริบแล้วก็ส่วนมาก มักจะทำอะไรบางอย่างที่มัน ต้องใช้ อะไรบางอย่างที่มันแปลกใหม่กว่าคนอื่น พอเข้าใจนะแปลกใหม่กว่าคนอื่นเช่นสมมุติว่าคนอื่นขายข้าวผัดกันหมดเลยขายขนมครกอะไรอย่างนี้ราศีมังกร โฆษณาให้เขาแหวกแนวไหมล่ะโฆษณาให้เขาเช่นสมมติว่ามันขายข้าวผัดขนมครกอะไรอย่างเงี้ยราศีมังกรอาจจะเอาเกี่ยวกับโซเชียลเข้ามาใช้ในเรื่องของการขายขนมครกขายข้าวผัด คือเราไม่ต้องไปขายให้เหนื่อยไงแต่ว่าเอาเรื่องของการทำโซเชียล มาแบบใครต้องการขายดีติดต่อผมราศีมังกรแล้วผมเอาโซเชียลไปช่วยโปรโมทแล้วก็ทำ เขาเรียกว่าทำอะไรทำแคมเปญทำอะไรอย่างเงี้ย สรุปไม่ต้องทำอะไรเงินไหลเข้ามาเองเลยหาราศีมังกรเองเลยหรือเกี่ยวกับคริปโตผมพูดสมมุตินะสมมุตินะก็คือหมายถึงว่าคนอื่นอาจจะซื้อคริปโตเก็บ อ่าเป็นเหรียญเท่านี้เท่านี้แต่ราศีมังกรแหวกแนวใครเพื่อน เราผลิตคริปโตเองเลย เออทำบริษัทเกี่ยวกับคริปโตใครที่มีคริปโตเอามาฝากผม แบบนี้เนี่ยผมสมมุตินะราศีมังกรจะคิดอะไรอย่างนี้ขึ้นมาเลยหรือคิดนวัตกรรมใหม่ๆที่คนอื่นคิดไม่ออกไพ่นี้เลยเป็นไพ่ของการที่คิดอะไรแปลกๆคิดอะไรแปลกๆคิดอะไรที่คนอื่นเขาคิดไม่ได้แต่ราศีมังกรแหกแหวกแนวเข้าไปเลยและถ้าคุณเก่งอะไรคุณทำอะไรที่มันพิเศษพิสดารคุณจะเป็นที่หนึ่ง ของโลก ของคนที่เขาคิดไม่ทันคุณ น่าจะบอกว่าส่วนใหญ่ราศีมังกรชอบสายมูไหม ชอบพวกเกี่ยวข้องกับการที่ ศึกษาหลักปรัชญาเทพเจ้า ผมรวมหมดเลยนะ ราศีมังกรไม่แผ่วหรอก ราศีมังกรเชื่อในสายมู เชื่อในเทพเจ้า เชื่อในการที่ไหว้พระสวดมนต์สะเดาะเคราะห์ จริงๆราศีมังกรถ้าเกิดอะไรที่มันมีประโยชน์กับเขาเขาเอาหมดนะ ถ้ามันทำให้เขารวยได้ ทำให้เขาค้นพบความสุขได้ เขาก็เอาหมด อะไรที่มันทำให้ดีเขาก็เอาหมด แต่บางราศีผมจะบอกว่ามันก็มีบางราศี เราอย่าเรียกว่าราศีเลย มันมีบางคน ที่อะไรก็ไม่เอา บางคนก็แอนตี้ ว่าเออ ถ้าทำอย่างนี้มันดักดาน ก็ยังอยู่กับมันต่อ แต่ว่าถ้าเป็นบางราศี หรือว่าอย่างราศีมังกรส่วนมาก ใช้คำว่าส่วนมากนะ แต่อะไรที่มันทำให้ตัวเองดีขึ้น ทำไมจะไม่เอา แต่ราศีมังกรส่วนมาก อะไรที่มันเห็นว่าเปลี่ยนแปลงได้ แล้วมันทำให้เขารุ่งเรือง แต่ต้องเกิดจากการฝึก เกิดจากประสบการณ์ที่เราเรียนรู้ก่อนว่า เออ อย่างเงี้ยมันทำเป็นผลเสีย เป็นผลร้ายต่อตัวเรา แล้วถ้ามันดีขึ้นทำไมไม่เอา อันเนี้ยราศีมังกรจะคิดที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลง เป็นผลดีต่อตัว ราศีมังกรเองก็คิดจะเอา เช่นการทำบุญเนี่ยถูกปลูกฝังกันมานานว่าเป็นสิ่งที่ดี ราศีมังกรทำไมจะไม่เอา ก็ต้องเอาสิ ใช่ปะล่ะ จริงหรือจริง แล้วส่วนเนี่ยไพ่ใบนี้ทายถึงดวงจรว่าไง ดวงจรช่วงนี้คุณมีโปรเจกต์หลายโปรเจกต์ ที่ว่าจะทำแต่ไม่ได้ทำสักที เพราะมัวแต่เลือก เลยบอกว่าไพ่นี้คือเป็นตัวเลือกเยอะ ถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายที่จะเลือกคู่ ผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ไม่ดีเลย มันอาจจะดูมีเสน่ห์ในสายตาคนอื่น มีเสน่ห์มีทางเลือกเยอะ แต่ว่าไม่เลือกสักที เลยบอกว่าเลือกมากมักได้แลกก็คำนี้แหละ ตรงเป๊ะเลย เพราะว่าบางทีคุณอาจจะมีแฟน แต่บางทีคุณมีตัวเลือก ไม่ใช่ว่ามีมีมีกิ๊กนะ หมายถึงว่ามีตัวเลือกเยอะ หมายถึงว่าคุณสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเขาหรือไม่เอาเขา เพราะคุณเก่ง คุณแน่ คุณเยอะ แต่ว่าบางทีตัวเลือกเนี่ยมัน ตัวเลือกในที่นี้อาจจะแบบว่า ถ้าฉันไม่เอาเธอ แต่ฉันก็มีตัวเลือกคนอื่นอีกเยอะแยะ มันจะเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ เพราะว่าบางทีถ้าการเลือกมากคิดว่าตัวเองแน่ตัวเองเก่งเนี่ย บางทีจุดจบมันจะไม่สวยไง <laughs> เข้าใจป่ะ เพราะไอ้คำว่าตัวเลือกนี้คุณต้องเลือกสักอย่างหนึ่งให้มันถูกต้อง ถ้าคุณเลือกนะจับมั่นๆ จับมั่นๆนะเข้าใจป่ะ จับมั่นๆ แล้วมันจะดี เพราะว่าเหตุผลมันไม่มีหรอกนะ แต่มันเป็นสิ่งที่โบราณเขาสอนกันมา อันนี้ผมขี้เกียจอธิบายเหตุผล คือคุณอย่าไปจับไอ้ตรงนู้นว่าอะจับบ่อน้ำบ่อนู้น จับไหปลาร้าบ่อนี้ จับอะไรอย่างนี้ ถ้าจับเลือกเยอะเกินไป มีโปรเจกต์เยอะโครงการเยอะ โบราณเขาสอนว่าจับให้มั่น คั้นให้อะไรอ่ะ เออ ผมก็จะบอกว่าถ้าราศีมังกรเป็นแบบอย่างที่ผมพูดว่า ถ้าคุณจับให้มั่น จับปลาแบบหยิมๆแล้วหยิบชิ้นปลามันจับขึ้นมาเนี่ย ถ้าทำได้แบบนี้จะดี โบราณเขาสอนก็เขาเรียกว่าคนโบราณเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนก็เชื่อเขาเถอะ อ่าไพ่ใบนี้นะ เขาเรียกว่าไพ่เก้าถ้วย ไพ่เก้าถ้วยที่ผ่านมา ให้ระวังอ้วน ไม่เขาเรียกว่า ไม่ระมัดระวังในการใช้ชีวิต แต่มันเป็นไพ่เศรษฐี หมายถึงว่ากินมีเขาเรียกว่าอิ่มหมีพีมัน กินอยู่อย่างสบาย กินอยู่อย่างราชา ไพ่ใบนี้มันหมายถึงแบบนี้แหละ แต่หมายถึงว่าที่ผ่านมาการเงินไม่ได้เดือดร้อนเลยครับ ผมใช้คำนี้ คือค่อนข้างที่จะมีเลือกใช้เลือกกินเลือกสบายด้วยซ้ำ ก็คือการเงินไม่ได้เดือดร้อนเลย ค่อนข้างมีกินมีใช้มีเกียรติ <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะมีกินอะใช้คำนี้ แล้วก็อย่างหนึ่งคือการเงินการงานทุกอย่างในเกณฑ์ดีที่ผ่านมานะ แล้วก็ กิน ตรงเนี้ยจะบอกว่าตามใจปาก ส่วนมากราศีมังกรที่ผ่านมาดวงตามใจปาก แล้วพอตามใจปากเสร็จ บางคนเขาเรียกว่า ไพ่ใบนี้ใช้คำนี้นะมีตัวเลือกอีกผมบอกไพ่ใบแรกมันเห็นว่าถ้วยแบบเดียวกันเลย เขาเรียกว่าบางคนมีผู้หญิงตามติดเยอะ ผู้ชายตามติดเยอะ บางทีถ้าไม่ใช่เกี่ยวข้องกับตรงนี้เขาเรียกว่ามีทางเลือกนั่นเอง ทางเลือกหมายถึงคุณเป็นคนมีเสน่ห์ราศีมังกรน่าอิจฉา <laughs> ประมาณ แล้วพอไพ่ใบนี้เกิดขึ้นเขาเรียกว่า พอถึงดวงช่วงเนี้ยถ้าเราทำนายดวงช่วงนี้ไปแล้วนะ ไพ่ใบนี้คือดวงดวงนะ ธันวาถึงมกรา เห็นไหมว่าได้ไพ่นกเกาะอยู่บนมือ จริงๆถ้าคุณเป็นผู้หญิง หรือว่าแต่ไพ่นี้จะเน้นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะ มีอำนาจในมือเหมือนกับควบคุมนกเหยี่ยวได้และมีเงินทองพอสมควร ถ้าคุณมีเงินถึงขนาดเนี้ย หรือเขาเรียกว่ามีอำนาจในการเลือก มันได้ไพ่อำนาจหลายใบเลยนะเลยบอกว่า คุณคุมผู้ชายอยู่ ผู้ชายจะไม่กล้าบินหนีไปจากคุณเหมือนกับว่าเขาเป็นนกในกรงของคุณแล้วและนกตัวนี้ไม่ใช่นกแก้วนะเขาเป็นเหยี่ยว ขนาดเหยี่ยวยังอยู่ในมือคุณเลยแสดงว่าเขารักคุณมากถ้าไม่ได้รักคุณมากแสดงว่าคุณก็ต้องบังคับเขาไม่ให้เขาไปจากไปไหน นี่คือผู้หญิงราศีมังกรที่ควบคุมผู้ชายได้เหมือนกับนกในกรงยังไงก็อยู่กับคุณได้แน่นอน อยู่ได้ในหมายความว่าตรงไหน ก็คือยังไงเขาไม่ไปจากคุณน่ะใช้คำนี้เพราะคุณใช้กำลังบังคับเขาหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ไพ่ใบนี้คือได้เปรียบก็ตรงที่ว่าคุณเป็นผู้หญิง หมายถึงอะไรหมายถึงผู้หญิงได้เปรียบผู้ชายถ้าได้ไพ่ใบนี้ถ้าผู้ชายหมายถึงอะไรผู้ชายคุณก็เป็นนกแบบเนี้ยในกรงของผู้หญิง แต่ราศีมังกรไม่ยอมใครง่ายๆนะแต่คุณจะเจอกับผู้หญิงแบบนี้ อืมไพ่สุดท้ายคือเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเอง เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองไพ่นี้คือมันจะมีทางเลือกระหว่างทางเลือกขาวกับทางเลือกดำ ถ้าคุณเลือกทางเลือกผิดก็ไม่ดีแต่ถ้าคุณเลือกทางเลือกถูก ก็จะช่วยทำให้ชีวิตของคุณได้เจริญก้าวหน้าขึ้นหลายเท่า มันมีขาวกับดำนะคุณฟังก่อนนะมันมีขาวกับดำคือจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกถ้าคุณเลือกจิตสำนึก คุณแพ้แน่ใช้คำนี้ผมพูดตรงๆแต่ถ้าคุณเลือกจิตใต้สำนึกคุณจะสามารถไปได้อีกไกลนะครับผม ก็คือจะบอกว่าบางทีคุณอาจจะเจอกับ หมอดูเจอกับ คนตั้งศาลอะไรสารพัด แต่ว่าบางทีนะคุณก็ เชื่อตัวเองดีกว่า เพราะผมจะบอกว่าถ้าคุณจะไม่เลือกหมอดูฮวงจุ้ยหรือหมอดูตั้งศาลที่ไหนมาตั้งศาลหรือว่าอะไรนะวางเสาเอกในบ้านผมไม่รู้นะผมไม่รู้เรื่องพวกนี้นะคือหรืออะไรต่างๆเนี่ย ทำให้คุณ คุณทำเองดีกว่าใช้คำนี้นะว่า เหมือนกับคุณมีฤทธิ์ในตัวเพราะว่าจิตใต้สำนึกคุณมีพลัง นะครับผม ไพ่ใบนี้ขึ้นน่ะถ้าเกิดคุณจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนผมแนะนำให้อีกอย่างนะ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสตรีจบนะครับผมใครต้องการดูลายมือให้ซีกับผมติดต่อทางไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัชสองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม หรือเราเองใต้ข้อความล่างคลิปก็ผมก็พูดทุกคลิปก็ทักอยากคือโอเคก็ถ้าสมมุติว่าอยากดูจริงๆก็ทักมานะผมก็พูดแค่นี้นะ ก็รายละเอียดยังไงก็ทักมาแต่ผมจะแจ้งก่อนว่าผมดูทางโทรคอลผมไม่เหมือนหมอดูคนอื่นทั่วไปนะผมดูผ่านทางโทรคอลมีอะไรก็ speakerphone ผ่านทางโทรคอลให้ผมเป็นหมอดูเต็มที่ ผมดูอะไรบ้างผมดูลายมือให้ซีโหงวเฮ้งสามอย่างเท่านั้น ถ้าใครที่ทักมาก็ประมาณนี้หรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือจะดูที่สำนักงานก็ทักมาได้แบบมาหาตัวเป็นๆที่สำนักงานเลยแบบ วี ไอ พี เลยธรรมดามีสองอย่างเท่านั้นที่สำนักงานว่าธรรมดาก็แบบธรรมดาอย่างที่ผมบอกแล้วแต่ถามรายละเอียดอะไรก็ทักเข้ามาแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ วี ไอ พี ก็เต็มที่อยากรู้ว่าเป็นยังไง พิเศษแค่ไหน Exclusive แค่ไหนก็ทักเข้ามานะครับผมก็โอเควันนี้ลาเบงเท่านี้ก็ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมนี้เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาเบงเท่านี้สวัสดีครับครับ